ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาและอบรมเยาวชนสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษาณ วัดดอนรวบหมู่ที่ 8 ตำบลบางหมาก อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2554 นี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2554 ตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 4 เวลา 9 นาฬิกาพิธีปลงผมนาคเนนเวลา 13 นาฬิการ่วมทอดพระป่าสามัคคีเวลา 16 นาฬิกาเทศและทำขวัญนาคเนนโดยพระครูสังฆรักษ์สมเกียรติญาณทีโปและพระประหลัดสมศักดิ์กตปัญโย
นั่งมองเฉย
วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2554 ตรงกับแรม 15 ค่ำเดือน 4 เวลา 9 นาฬิกาพิธีบรรพชาสามเณรเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสามเณรภาคฤดูร้อนเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรบวชใหม่ อย่าลืมร่วมส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนกับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษาณ วัดดอนรวบหมู่ที่ 8 ตำบลบางหมาก อำเภอเมืองชุมพรระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2554 นี้ประธานที่ปรึกษาโครงการพระครูอาทรประชารักษ์เจ้าคณะตำบลปากน้ำชุมพรเจ้าอาวาสวัดดอนรวบประธานดำเนินงานพระมหาทันภูวริศโชติปัญโยและขอเชิญทุกท่านจองผ้าไตรเจ้าภาพสามเณรรูปละ500 บาทร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลน้ำปานะได้ตลอดทั้งโครงการสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 087 306 6262 และ 086 479 5567
ให้คุณหมอเขาเปิดปลายปี ให้มีโชคชัย